ก็ดเงินทั้งในเรื่องของผื่นผิวหนัง แล้วก็เรื่องโรคข้อจะแบ่งออกเป็น 3 part นะคะ part แรกจะเกี่ยวกับ overview โดยรวมความสำคัญของโรคว่ามันมีความสำคัญยังไง การรักษาเบื้องต้นคือยังไงบ้าง แล้วก็ส่วนที่ 2 จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการรักษา guideline ต่างๆนะคะ แล้วก็ part ที่ 3 ก็อาจารย์พิมพ์ชนกก็จะยกตัวอย่างเคสให้ดูอะค่ะ ก็มาดูเบื้องต้นคร่าวๆก่อน โรคสะเก็ดเงินก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะ ว่าโรคนี้เป็นโรคที่เกิดจากการกระตุ้นของทาง immune process ทำให้เกิดเรื่องของ epidermal stress แล้วก็มี inflammation มีการหลั่ง pro inflammatory cytokine ต่างๆ ทั้งหลาย ซึ่งเดี๋ยวจะกล่าวต่อไป ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะทำให้ผลสุดท้ายเกิดในเรื่องของ keratinocyte proliferation นะคะ ก็จะทำให้เกิดเป็นผื่นที่มีลักษณะของการหนาตัวขึ้นมาอย่างที่เราเคยเห็นกัน โดยปัจจัยที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะมี 2 เรื่องก็คือ 1 เรื่องของ genetic predisposition ซึ่งไม่จำเป็นว่าอาจจะต้องมี genetic ทุกคน คนไข้มักจะถามว่าคนไข้ที่มี พ่อแม่พี่น้องเป็นเราจะเป็นด้วยไหม ส่วนใหญ่ก็จะมีส่วน ยกตัวอย่างเช่นถ้ามีพ่อกับแม่เป็นเราก็จะเป็นได้สัก 40%อย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าพ่อแม่เป็นคนใดคนหนึ่งก็มีโอกาสส่งต่อถึงลูกได้ประมาณ 14%แต่ในขณะบางคนก็ไม่ได้มีเรื่องของ genetic เข้ามาเกี่ยวข้องได้เหมือนกัน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ environment factor ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ infection เรื่องของ smoking หรือว่า drug induced ต่างๆนะคะ ก็จะไม่ได้กล่าวในรายละเอียดวันนี้ คนไข้โรคสะเก็ดเงินสามารถมา present ด้วยเรื่องผื่นที่เราเห็นได้ชัดๆ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นหลาย ๆ อย่างนะคะ เช่น plaque type นะคะ ก็จะเห็นเป็นลักษณะของ scaly erythematous plaque นะคะ ก็เป็นผื่นที่เป็นสีแดงเป็นปื้นหนา แล้วก็มีขุย อาจจะเป็นได้ทั้งที่บริเวณศีรษะที่ข้อศอกฝ่ามือฝ่าเท้าหรือตามลำตัว เป็นได้หมดชนิดนี้ก็เจอได้บ่อยที่สุดนะคะ guttate ก็คือเป็นจุดเล็กๆ กระจายกระจายทั่วๆนะคะ หรือในเรื่องของลักษณะตุ่มน้ำก็มีเหมือนกัน ซึ่งอาจจะเป็นตุ่มน้ำที่เป็นลักษณะ เป็น pustular lesion ทั่วๆตัวที่เป็น generalized form หรือว่าเป็นเฉพาะที่ฝ่ามือฝ่าเท้า ที่เราเรียกว่า pustulosis of palm and sole ค่ะ หรือบางชนิดก็จะได้ยินในชื่อว่า acrodermatitis continua palmoplantaris นะคะ หรืออีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ erythrodermic psoriasis ก็คือเป็นผื่นแดงทั้งตัวเลย involve 90% body surface area นะคะ นอกจากนั้นนอกจากบริเวณที่ผิวหนังแล้วก็ยังพบว่าเราสามารถคนไข้สามารถที่จะมีผื่นความผิดปกติที่บริเวณอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นที่หนังศีรษะที่เล็บนะคะ ที่ปากก็อาจจะมีเรื่อง geographic tongue หรือว่าที่บริเวณข้อพับที่เราเรียกว่า invert psoriasis ได้นะคะ คราวนี้ทำไมเขาถึงบอกว่า psoriasis more than just the skin สิ่งที่เราเห็นที่ผิวหนังมันไม่ใช่แค่ผิวหนัง เพราะว่าอะไร เพราะว่านอกจากการที่คนไข้จะมีผื่น involve ที่บริเวณ เล็บที่ scalp palm and sole แล้วคนไข้ก็ยังมีเรื่องของข้อ แล้วก็มีเรื่องของ axial disease เข้ามาเกี่ยวข้องได้ ตั้งแต่ 10-50%เลยนะคะ เป็นสิ่งที่เราต้องมองหาว่าคนไข้คนนั้นเนี่ยมีเรื่องของอวัยวะภายในเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า โดยที่คนไข้คนหนึ่งสามารถอาจจะเป็นแค่ผื่นที่ผิวหนังอย่างเดียว ที่ข้ออย่างเดียว หรือจะมี2อย่างร่วมกันก็ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเห็นคนไข้ที่มีผื่นที่เป็นสะเก็ดเงิน เราก็ต้องมองหาเพราะมีประมาณ 60-70%เลยที่มักจะมีข้อร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อที่เป็น peripheral หรือ axial joint นะคะ แล้วก็ comorbid ซึ่งเราก็พบว่าคนไข้ที่เป็น psoriasis มักจะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคต่อไปเนี้ยเพิ่มสูงขึ้นที่เราอาจจะต้อง screening แล้วก็มองหาในคนไข้ในแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cardiovascular MI stroke มีเรื่อง arterial hypertension มีเบาหวาน มีอ้วน หรือว่าที่เจอบ่อยๆ ก็คือ inflammatory bowel disease อันนี้ก็ต้องมองหา นะคะ ทีนี้ immunogenesis ของ psoriasis หน้านี้ก็จะเป็น หน้าที่ทำให้จะเชื่อมโยงเข้าสู่การรักษาใหม่ๆนะปัจจุบัน เพราะว่าเรื่องของ immune มันก็เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการเกิดโรค เพราะโรคนี้มันเป็นความผิดปกติของตัว dendritic cell นะคะ ที่ทำให้มีการกระตุ้น T helper โดยเฉพาะก็จะถูกกระตุ้นโดย interleukin 23 ใช่ไหมคะ แล้วก็หลั่ง 17 กับ 22 เป็นหลักเพื่อมากระตุ้นให้เกิดความผิดปกติที่บริเวณผิวหนังบริเวณสะเก็ดเงิน ความผิดปกตินั้นคืออะไร ก็คือมีเรื่องของ hyperkeratosis elongate rete ridge อันนี้จะเป็นเรื่องของ patho นะคะ ก็คือถ้าตัดชิ้นเนื้อออกมาก็จะเห็นอย่างนี้มันหนาตัวขึ้น มีเรื่องของ acanthosis parakeratosis นะคะ นอกจากที่ผิวหนังแล้วเราก็ยังพบว่า inflammatory cytokine ต่างๆ ที่หลั่งออกมาก็ยังไปกระตุ้น endothelial cell ที่บริเวณผนังเส้นเลือดต่างๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ vessel ที่บริเวณหัวใจ ก็ทำให้เป็นคำอธิบายว่า คนไข้ทำไมถึงกลุ่มเหล่านี้มักถ้าเรา control ตัว disease ของ psoriasis ไม่ดีเนี่ย ส่วนใหญ่ก็บางคน end up เพิ่ม mortality rate จากการเรื่องเสียชีวิตจาก MI หรือ stroke ตามมาได้ แล้วก็มี paper ที่เขาทำการศึกษาว่าการให้ methotrexate treat เรื่อง psoriasis เนี่ยก็ลด mortality rate ได้ เพราะว่ามันก็จะเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของตัว intimal thickening ของบริเวณ vessel ที่อวัยวะต่างๆด้วยค่ะ แล้วก็เมื่อมาดู time course ก็พบว่าคนไข้เนี่ยตั้งแต่ดำเนินโรคมาจากมีผื่นที่ผิวหนังมีเรื่องข้อมี inflammatory bowel แล้ว พอถ้ายิ่งคนไข้ คือตรงนี้มันเหมือนเป็นไก่กับไข่ เขาก็บอกว่าตัวโรค psoriasis เองมันเพิ่มความเสี่ยงกับ metabolic syndrome และในขณะเดียวกัน metabolic syndrome ก็มีการกระตุ้นไซโตไคน์แล้วก็ เรื่องของ prothrombotic activity ต่างๆ ก็ยิ่งทำให้ส่งเสริมในเรื่องของ cardiovascular event ขึ้นมาอีกนะคะ สุดท้ายก็ end up ด้วยเรื่องของ stroke MI ในที่สุดนะคะ ลองนึกถ้าเราไปย้อนดูบางทีถ้าแบบ ไปอยู่กับคลุกคลีกับคุณหมอ cardio หรือ neuro อะไรเงี้ยก็จะมองย้อนกลับเราจะเห็นว่าคนไข้ MI หรือ stroke เนี่ยเขามี underlying เป็น psoriasis หลายคนเหมือนกัน รวมทั้งในเรื่องของ GI ด้วยนะคะ Crohn หรือว่า immune mediated inflammatory disease ต่างๆ เช่น multiple sclerosis ก็เหมือนกัน คราวนี้การ treatment เนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเลือก treatment ตามดูประเมินคนไข้ก่อนตาม severity แรกรับที่เราเห็นคนไข้ ถ้าคนไข้ไม่ได้เป็นเยอะมาก เราอาจจะเริ่มด้วยการ treat ด้วย topical treatment หรือว่า phototherapy แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่การรักษาคนไข้ที่มีความรุนแรงมากขึ้น หรือมีอวัยวะ อื่นๆร่วมด้วย เช่นมีข้อมีทาง axial joint อะไรอย่างอื่น เราก็ prefer ที่จะเลือกยาที่ involve แล้วก็จัดการได้ทั้งระบบนะคะ หลาย ๆ ระบบก็คือก็ prefer ไปในเรื่องของ systemic treatment ซึ่งเมื่อก่อนก็ใช้เป็น immunosuppressive ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น methotrexate cyclosporin หรือว่า acitretin แต่ณปัจจุบันก็จะมียาใหม่ ๆ เข้ามา ก็จะเป็นกลุ่มของ biologic กับพวก small molecule ซึ่งจะไปออกฤทธิ์ยับยั้งตรงบริเวณ target interleukin cytokine ที่ได้กล่าวไป ดังนั้นเนี่ยตัวหลักก็คือจะเป็นตัว IL-17 นะคะที่จะสามารถ ถ้าเรามายับยั้งที่ตรงจุดนี้เนี่ยจะสามารถ control โรคได้ทั้งในเรื่องของ cutaneous นะคะแล้วก็ในเรื่องของ joint ได้ด้วย ดังนั้นการรักษาตัวใหม่ๆ ก็เลยมุ่งมาที่ IL-17 นะคะเขาก็จะมีการศึกษาหลาย ๆ อย่าง อันนี้เป็น clear study ก็ดูในการให้ตัว IL-17 นะคะ ตัว secukinumab เนี่ยนะคะเขาก็พบว่าคนไข้เนี่ยช่องนี้คนไข้ที่เป็นผื่นนะคะ ผื่นสะเก็ดเงินก็สามารถทำให้ achieve PASI 90 ก็คือว่าผื่นเนี่ยดีขึ้นได้ถึงประมาณ 8 ใน 10 คน ก็คือจากเดิมที่ response ได้ประมาณสัก 60%ก็ response ได้ดีขึ้นนะคะ หรือ achieve PASI 100 ก็คือผื่นหายเกลี้ยงหมดเลยนะคะ จากที่ไม่ได้ยาเทียบกับที่ได้รับยาก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยประมาณ 40%นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นตัวอย่างของการ treatment ด้วยยา biologic กลุ่มนี้นะคะ ในคนไข้ที่มีเรื่องของ psoriatic arthritis involvement ร่วมด้วยนะคะ ก็พบว่าในบริเวณ peripheral joint อะค่ะก็สามารถที่จะควบคุมอาการของทางเรื่อง joint involvement arthritis ได้ เร็วนะคะ ตั้งแต่มีอาการตั้งแต่ช่วงประมาณ 2-3 สัปดาห์แรกเลยเส้นสีแดงนะคะ เทียบกับ placebo คือเส้นสีเทา แล้วก็นอกจากนั้นการควบคุมอาการก็ sustain ไปได้ยาวนานถึงในการศึกษานี้ก็เขาทำเป็นจนกระทั่งถึง 5 ปีก็พบว่าไม่ได้มีโรคที่มัน active ขึ้นมาอีกนะคะ ส่วนทางด้านขวาก็เป็นการเทียบกันระหว่างการให้ยาเทียบกับ placebo ก็พบว่าในเรื่องของ axial joint ก็สามารถควบคุมอาการได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นคราวนี้ถ้าถามว่า side effect ของยาในกลุ่ม biologic ใหม่ๆเนี้ยมันมีอะไรที่รุนแรงที่แบบอันตรายมากไหม ก็จากการศึกษาวิจัยเขาก็พบว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคนไข้ก็มักจะมีในเรื่องของ side effect ที่เป็น mild symptom ก็คือเป็น URI แต่ว่าเป็นอาการที่ค่อนข้างแบบ mild อาจจะมีคัดจมูก มีไอ มีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีอาการที่แบบรุนแรงมาก เป็นเฉพาะ involve ที่ upper respiratory tract นะคะ อื่นๆก็พบเจอได้นิดหน่อย เช่นอาจจะมีแบบเจ็บตา conjunctivitis ได้ แล้วก็มี diarrhea มีผื่นบวมนูนลมพิษขึ้นได้บ้าง แต่ก็ไม่ได้เจอได้บ่อยมากนะคะ คราวนี้ถามว่าคนไข้เนี่ย ถ้าสมมติว่า ดังนั้นคือสิ่งที่จะบอกนะคะ ในตอนนี้ก็คือการที่เราเห็นคนไข้สักคนหนึ่งที่มา present ด้วยเรื่องของผื่น ที่เราสงสัยว่าคนไข้เป็นสะเก็ดเงิน ไม่ว่าจะเป็นผื่นที่ศีรษะที่ตัวที่เล็บ หรือว่าในเรื่องของฝ่ามือฝ่าเท้า อย่าลืมมองเสมอว่าเขาอาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องผิวหนังเท่านั้น เขาอาจจะมีเรื่องของ joint มี arthritis มีเรื่องของ axial joint dactylitis หรือว่า enthesitis ร่วมด้วยเสมออันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องมองหา ไม่ได้หยุดอยู่ที่ระบบ skin กับจอยเท่านั้น คนไข้อาจจะมีเรื่องของ comorbid อื่น ๆ ที่เราต้องดูร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ stroke MI dyslipidemia นะคะ ความอ้วน เพราะฉะนั้นถ้าน้ำหนักเยอะก็ต้องลดน้ำหนักด้วย ในเรื่องของ inflammatory bowel disease หรือว่าเบาหวานนะคะ เพราะว่าสิ่งต่าง ๆ เหล่านี้มันจะส่งผลต่อ quality of life ของคนไข้ที่จะตามมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน activity ต่าง ๆ ก็จะ limit ลดลงหรือ psychosocial burden บางคนก็จะแบบอายไม่กล้าพบเจอผู้คนบางคนก็จะเป็นที่รังเกียจของเพื่อนใช่ไหมคะ หรือว่าบางคนถึงขั้นขนาดเป็น depression ก็ได้ อันนี้ก็จะมีรายงานว่าการ control โรคที่ไม่ดีเนี่ยก็เพิ่ม suicidal attempt แล้วก็คนไข้อาจจะเพิ่มอัตราตายจากการเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายได้ก็มีเหมือนกันนะคะ ดังนั้นสไลด์นี้ก็อยากจะบอกว่าการที่เราจะดูแลคนไข้โรคสะเก็ดเงินสักคนหนึ่งให้ได้ประสิทธิภาพดีที่สุด บางครั้งอาจจะไม่ได้ คือบางครั้งอาจจะต้องอาศัยความร่วมมือจาก multidisciplinary team นะคะ ตัวคนไข้เองเรื่องของหมอผิวหนังใช่ไหมคะ หมอโรคข้อหรือว่าเรื่องของ cardiologist ก็มีส่วนช่วยเหลือ endocrinologist ก็มีส่วนช่วยในการควบคุมเรื่องของ metabolic syndrome นะคะ หรือโรคตับใช่ไหมคะ ก็จะเจอได้ IBD relate ได้ หรือคนไข้ได้รับยาแล้วมี side effect อะไรอย่างนี้นะคะ รวมทั้งคนไข้ก็ต้องมีครอบครัว support ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจที่ดี ถึงจะส่งผลให้การรักษาคนไข้สะเก็ดเงินคนหนึ่งเนี่ยได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดค่ะ